เฮ็ดหยัง
อุ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งครับพี่น้องอุ้ย มีแห้งขึ้นทันทีครับผมหลังจากที่ยางมาโดนแล้วพี่น้องมาพอเห็ดผึ่งตับเต่าครับเบิ้งที่ไหนเบิ้งใกล้ๆครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งอุ้ยดอกไงครับพี่นี่ รู้สึกว่า โชคดีครับมือนี้ ปาด ปาดเอาต้นดอกมันด้วยครับเด้อหากมันเอาไว้คือเก่าครับเดี๋ยวให้มันขยายพันธุ์ต่อครับพี่น้อง ดอกแรกแหกมันครับผมปาด ยังมีอีกหลายอยู่ครับพี่น้อง ยังมีอีกหลายนะครับเบิ้งต่อนะครับเด้อ ยังมีอีกหลายครับมือนี้กะว่าเต็มตานี่แหละพอดีนะครับผม ผุ่นผุ่นอยู่ข้างหลังกับมีพี่น้องครับผม กอดซ่อนแห้งพี่น้อง เออเออ โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันได้ออกออกเป็นมูลจังสีเลยพี่น้อง นี่อืม นี่ปาด โอ้ยพี่ตะวันซ่อนแห้งหมานครับมื้อนี้หมาน พุ่นนะ เพียเพียดอกหนึงครับพี่น้อง โอ้ พุ่นนะ โอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจ้นำด้วยครับเด้อ ให้ผู้ใดบ่ท่านบ่เคยเห็นนะครับมาเบิ่งครับพี่น้องนี่แหละคือเห็ดผึ่งตับเต่าครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นครับผมเห็ดผึ่งตับเต่าบางบางดอกมันก็ออกสีก็ยังผึ่งครับ
มาทางนี้
บางดอกก็ดำๆครับผมนี่ครับ โอ้ยงามแฮงพี่น้องตั้งพูดอีกครับพี่น้อง เป็นกระจุกเลยพี่น้องเบิ่งไป มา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  โอ้ยมันมันมันพูดนะ เบิ่งที่ไหนพี่น้อง พูดนะ เบิ่งเอาครับพูดนะ โอ้ย มีแต่ดอกงามๆพี่น้องกำลังตั้งขึ้นตุบูตีบีอยู่พี่เด้อ เบิ่งที่ล่ะ ตั้งขึ้น
เอาแต่ดอกที่มันพอดีเด้อ
เป็นหมูไผ่หมูมันเลยพี่น้อง นี่ครับ ปาดเอาตัวดอกเนาะ นี่ครับ หากมันกะ ขามันกับจงไว้ครับผมให้เขาได้เป็นเชือกครับ บางคนมาเก็บเนี่ยเอาไว้เบิดถึงโคนถึงขามันเลย บ่แนะนำเลยครับเด้อ
นี่กำลังออกนี่เห็นบ่
บ่โจ เพียครับกำลังออกพี่น้องคุณนะ ตั้งกูมูกีมีอยู่ครับ บ่โจ ที่ตัดเอาต้นขามันครับจงหากมันไว้ครับผมให้เขาได้ขยายพันธุ์ต่อเข้ามาสั่นเดี๋ยวเขาสิสูญพันธุ์ครับพี่น้อง มามือหนามสิบ่ได้กินครับเพีย คุณยังมีอีกเด้อครับเด้อ มาเบิ่ง โอ้เอานี่ก่อนนี่ก่อน
นี่
นี่ก่อน อุ้ยคุณ วันซ่อนแห้งพี่น้อง โอ้มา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  ขยับมาขยับมาพี่พี่มาพี่ เบิ่งมาเบิ่ง อืม คุณ โอ้ เงืดเงืดเงืด สมกับที่ร้อยค่อยครับพี่น้อง สมกับที่ร้อยข้อล่อค่อยครับ มามือนี้ บ่ผิดหวังพี่น้องเพีย ยังบ่เบิดเพียมา เอานี้ก็นี่ อู้ อืด
ขอถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวเปล่า
เนาะ
โอ๊ยยุงกัด
โอ้ สุดยอดเลย นี่ครับบางคนบ่ฮู้ว่าเห็ดกินได้บ่ได้ครับสังเกตเบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ นี่ครับเห็ดผึ่งตับเต่านี่เห็นบ่นี่ก็สิมีปวก มีมดมีแมงเขาไปกินอยู่ข้างในนะครับผมนี่แหละ ผู้เฒ่าผู้แก่มันพากินเนาะครับเนาะบ่แม่นเห็ดเบื่อนะครับเด้อนี่คือเห็ดผึ่งตับเต่าหรือว่าเห็ดผึ่งถ้ำนะครับมาหม่องเดียวหมู่เดียวป่าเดียวครับผม เกือบ เครื่องกระตาครับผมนี่แหละซ้ำนี่ก็พอได้กินแล้วครับนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งดอกนี่ดอกใหญ่สุดเลยดอกแรกที่เห็นครับ นี่ครับ ดอกใหญ่สุดนะครับนี่ บ่ทันเฒ่าเลยครับเด้อนี่ครับ นี่บ่ทันเฒ่าเลยครับเด้อ นี่แหละบ่ว่าสิเป็น แกงนะครับเอาไปผัดก็ได้ครับพี่น้องส่วนมากเสียไปแกงนะครับเนาะแกงใส่ผักอีตูเล่านะครับแซ่บๆใส่น้ำปลาร้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดไม่เคยเห็นนะครับแต่เบิ้งนะครับเด้อนี่คือเห็ดผึ่งตับเต่านะครับผมเอาไปแกงกินแซ่บๆไปโอเคครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับพี่น้องสวัสดีครับ อุ้ยงามแห้งพุ่นนะ